คือเราไม่ได้แบบโอ้อยากจะสวยแบบสวย100%นึกออกป่ะแต่เราสวยสุดในแบบของเราว่าฉันไม่อยากหน้าเปลี่ยนเป็นคนอื่นเนี่ยฉันคือแนน
ใช
ช่ลิตาที่ทุกคนจำได้
ใช่ใช่
แต่เป็นแนน ชลิตาที่ดูแบบ เด็กลงอันนี้คือสิ่งที่ happy ส่องกระจกหน้าตัวเองมันมีรอยตรงนี้ก่อนทำมันจะมีรอยร่องน้ำหมากมาถึงตรงนี้เลยร่องแก้มสองข้างไม่ดูหน้ามันดูหย่อนนะคะแล้วแนนเป็นคนมีแก้มมันก็เลยดูห้อยย้อย
ดูทรุดโทรม
คือส่องแล้วมันแบบขัดใจอะทำเลยค่ะ3จุดค่ะบนกลางล่างเอาให้ครบเลยค่ะแนนดีใจที่ตัวเองตัดสินใจทำแล้วไม่ผิดหวังชอบมากช่างแต่งหน้าช่างบอกดี
ตกใจ
มากทุกคนบอกดีมากพี่แนนดีมากเด็กมากใช่ค่ะคือเราไม่ได้แบบโอ้อยากจะสวยแบบสวย100%นึกออกป่ะแต่เราสวยสุดในแบบของเราว่าฉันไม่อยากหน้าเปลี่ยนเป็นคนอื่นเนี่ยฉันคือแนน
ตาม ใช
ช่ลิตาที่ทุกคนจำได้
ใช่ใช่
แต่เป็นแนน ชลิตาที่ดูแบบ เด็กลงอันนี้คือสิ่งที่ happy